ดูด้านนี้นะคะ เป็นซุ้มฟักนะคะ เพื่อนๆลองมาดู เป็นอุโมงค์ อุโมงค์ฟักแล้วก็ ผักสาบนะคะอันนี้อุโมงค์ฟักนะ เพื่อนๆลองมาดู โอ้ยมีฟักด้วย อุโมงค์ฟักอะไรก็ได้ที่ เป็นเถานะคะ ปลูกขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นแตงเป็นถั่วฝักยาว เป็นฟัก นี่นะคะ นี่เป็นแตง นี่เป็นผักสาบ ผักสาบ ด้านนอกก็เป็นต้นกล้วยนะคะ จะปลูกใน ตะกร้าเพื่อนๆ ปลูกในตะกร้าก่อน ปลูกในตะกร้าก่อนนะคะ แล้วก็เอามาขึ้นอุโมงค์ โน่นเป็นอุโมงค์มันเบอรี่ มันเบอรี่หรือต้นหม่อนนะคะ เพื่อนๆลองมาดูเดี๋ยวพามาชม โอ้โหกำลังติดลูกเลย ติดลูกสวยเลย มันเบอรี่นะคะ เนี่ยปลูกแล้วก็ทำให้ขึ้นซุ้มนะคะเพื่อนๆ ก็มาดูด้านนอกซุ้มก็เป็นกล้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นกล้วยเป็นผักชะอม โอ้เป็นขมิ้นชัน ดูปลา ดูปลาที่ส่องของไส้ไก่ นี่เป็นกล้วยนะคะ ด้านโน้นเป็นผักที่เป็นเถานะคะ ก็คือบวบ ด้านนี้เป็นตะไคร้นะคะ ตะไคร้เป็นกอกอเลย ด้านนี้ก็มีไม้ประดับ ด้านนี้เป็นกล้วยงาช้าง ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ ขอขอบคุณที่ <coughs> ติดตามรับชมและให้กำลังใจด้วยดีตลอดมานะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ